ก็นั่นแหละก็คือ ถ้าถามจริงๆมันก็ไม่มีใครอยากโดนด่าด้วยว่าอะไรหรอกใช่ไหมผมก็ไม่ได้มีความสุขหรอกแต่ว่า ผมสิ่งที่เราได้คือเราได้รู้ว่าคือสมมติว่าอย่างสิ่งที่ผมชอบสอนมากที่สุดเนี่ยที่จริงๆอ่ะ ช่วงแรกๆที่ผมเริ่มสอนน่ะผมหยุดสอนไปเลยนะ ผมหยุดสอนไปเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยคนที่อยากมาเรียนน่ะ แม่งคือคนที่ มันซ้อมไม่พอเว้ย
อืม
เพราะว่าในมุมมองเราตอนนั้นนะ มุมมองตอนนั้นเรามองว่าคือเราฝึกเองเนี่ย
ครับ
มันเล่นกีตาร์จน มันจะซ้อมจนมันแบบ เหมือนกับว่า มันจะเกิดสภาวะอะไรบางอย่างเพื่อไปต่อได้อะไรเงี้ย ณตอนนู้นเลยนะณตอนนู้นเลยนะคือแล้วก็มีวิธีคิดแบบที่เขาคิดกันเนี่ยเราผมมีวิธีคิดแบบตอนนั้น
อืม
แล้วผมก็หยุดไปแล้วผมก็คิดไปผมก็แบบอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็เราก็แบบดำเนินชีวิตต่อไปใช่ไหม ดำเนินชีวิตต่อไป
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกู ก็ขี้เกียจซ้อมนี่หว่า ผมก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปเรียนวะทำไมผมถึงไม่ไปเรียนกับใครวะ อันดับแรกเลยผมไม่ทำการบ้านน่ะ
อืม
<laughs> ผมไม่อยากทำการบ้านน่ะนึกออกว่าเพราะว่าการบ้านที่เขาให้อ่ะคือผมไม่รู้หรอกคือเราไม่สามารถที่จะคิดได้เว้ยว่าการบ้านที่คุณให้เพราะคุณเป็นอาจารย์เนี่ย มันไม่ดีอ่ะหรือไอ้คำว่าไม่ดีคือไม่ถูกใจผมอ่ะนึกออกป่ะเหมือนผมไม่เรียกใครบอกว่าอาจารย์ให้การบ้านมาอาจารย์การบ้านนี่ไม่อยากทำเลยว่ะ <laughs> นึกออกว่ามันไม่ได้ไงฉะนั้นสิ่งที่เราพอเราเป็นคนตัวเล็กกว่าปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคิดว่า เชี่ยแม่งกูขี้เกียจนี่หว่านึกออกป่ะ อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ดำเนินชีวิตเราต่อไปเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเข้าใจว่า
อืม
เออว่ะ มันคนไม่เหมือนกันว่ะ แล้วผมพอเราสอนมาเนี่ยพอเราสอนมาปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าใจละเคสแล้วเข้าใจว่าเออว่ะเหี้ยแต่ละคนแม่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยว่ะ บางคน แม่งซ้อมแบบ ซ้อมมากเลยนะเว้ยซ้อมสิ่งที่เราบอกหรือว่าซ้อมอะไรเงี้ยแม่งก็เล่นไม่เป็นเว้ย คือมันเล่นได้แบบเล่นได้แค่ตามบอกอะ
อืม
แล้วพอมันเป็นดนตรีอินพไว้ปุ๊บมันตามบอกไม่ได้ไงเล่นตามบอกไม่ได้
ครับ
แต่บางคนนั่งคุยเฉยๆเว้ยแทบไม่ได้จับกีตาร์เลยไอ้เหี้ยแม่งเล่นได้แล้ว
อืม อืม
นึกออกว่าคือแสดงว่าถ้ามองว่าถ้างั้นผมก็เราก็จะแบบเวลาเราเห็นลักษณะคนใช่ไหมเราดูคนก็เราก็จะเดาเราก็จะคาดเดาอ่ะ เหมือนเราทำโพล ในตัวเราเองเนี่ยคาดเดาเฮ้ยอย่างนี้แม่ง
อืมอืม
มาแนวนี้แม่งฝึกไม่ได้ว่ะ มาแนวนี้แม่งได้มาแนวนี้มันก็ไม่ตรงตามที่เราที่เราคิดเว้ย หรือบางทีก็ตรงตามเว้ยบางทีก็ตรงตามเพราะว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
ยังสอนเขาแบบเดิมแบบเดียวกันทุกคนน่ะ
เออ
เท่ากับว่าคนที่เราคิดว่าไอเนี่ย แม่งไม่น่ารอดแล้วถ้าเราสอนแบบนั้นอ่ะมันก็จะไม่รอดเว้ย
อืมอืม
แล้วจากนั้นเราก็ผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนเป็นสมมุติว่าเจอเคสแบบเนี้ยแบบนี้แม่งไม่รอดว่ะ ฉะนั้นเราลองหาวิธีแบบใหม่ให้มันดูดิว่ามันจะรอดไหม แล้วตอนเนี้ยแล้วกลายว่าพอหาไปหาไปรอดว่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็จะจำมาสมมติอ่ะ type แบบ type A B C อ่ะ type C มาเงี้ยคนลักษณะแบบ C มาแล้วก็เราพอ C มาเราก็จะป้อน C เอ้ยไอ้เหี้ยไม่รอดว่ะ แม่งก็เป็น D แตกเป็น D E F G ไปเรื่อยๆนึกออกปะเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะกลายเป็นว่าว่ะไอ้เหี้ยฉะนั้นเราก็คิดว่าไอ้เหี้ยเรากำหนดไม่ได้ว่าใครจะเป็นแบบไหนเว้ย
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราก็ต้องสังเกตให้ได้ว่า แบบถ้าคนเนี้ยไม่ get อ่ะ เราต้องหาอันอื่นให้เขา get แล้วในขณะที่เราหาน่ะสิ่งที่เราได้ก็คือ เราก็ได้ด้วย สมมุติว่าเราทำแบบเนี้ยเราต้องการให้ทำแบบเนี้ยแบบหนึ่งแบบหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้ทำแบบหนึ่งเนี่ย
อืม
ไอ้ชีพแบบนี้ไม่ get ว่ะแต่แบบเนี้ยคือผมฝึกหรือว่าทำความเข้าใจแบบเนี้ยแล้วมัน get ถูกป่ะแต่คนเรียนไม่ get ว่ะเสร็จปุ๊บกูต้องหาใหม่หาเสร็จปุ๊บ เขา get พอหาแบบใหม่เขา get กลายเป็นว่าแบบใหม่เนี่ยมันเป็นมุมมองใหม่ที่ได้วิธีเดิมกลายเป็นว่าเราแตกฉานเรื่องเดิม นึกออกป่ะตัวเราอะเรามองได้อีกมุมหนึ่งมันก็จะมีรายละเอียดของอีกมุมหนึ่งอีกอะไรเงี้ย ลักษณะนั้นฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าการที่มีดราม่าหรือพวกเนี้ยเราได้รู้มุมมองเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เก่ง
อืม อืม
ผมสงสัยมาตลอดเลยนะเมื่อก่อนผมไปดูคนที่เขาว่าเก่งอะไรพวกเนี้ยอย่างผมสมัยก่อนผมชอบทำไมไม่เหมือนบริกายไม่เหมือนแฮปตันเลยวะ ทำไมไม่เหมือนเลยอ่ะ
อืมอืม
แล้วขณะที่คนที่แบบ คนที่ชวนเราไปเป็นรุ่นพี่หรือเป็นเพื่อนอ่ะ รู้สึกว่าเวลาเขาอิน กับสิ่งนั้นน่ะมันเขาอินด้วยการที่คนคนนั้นน่ะเป็นรุ่นใหญ่ เป็นรุ่นใหญ่เล่น
อืม
มานานคือไอ้ตรงนั้นน่ะผมก็อินเหมือนกันหมายถึงว่าเฮ้ยเขาเป็นรุ่นพี่หรืออะไรมันอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เขาเล่นมาน่ะ มันไม่เหมือนระดับโลกที่เราฟัง บนแผ่นน่ะนึกออกป่ะ มันไม่ใกล้เคียงอ่ะมันกลายเป็นอีก way นึงแล้วไอ้ way แบบเนี้ย way แบบเนี้ย มันเหมือนกันน่ะ นึกออกป่ะเอาง่ายๆไปดูร้านหนึ่งเนี่ยสมมติมันเล่นแบบเนี้ยวงอื่นก็จะเล่นคล้ายๆกัน นึกออกป่ะมันไม่มีอะไรไม่มีการฉีกออกมาอะไรเงี้ยอืม
จาน ผมนึกถึง ตอนสมัยก่อนที่จานขึ้นบนเวทีอ่ะแล้วมีคนแบบคนไทยที่เล่นบูด้วยกันหลายๆคนอ่ะ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่ายกเว้นจานนะทุกคนแม่งคือ
อืม เหมือนกันหมด
อินพไว้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ถูก
เหมือนกันหมดเลย
ใช่
ใน YouTube อ่ะที่จานมีอยู่
นึกออก ใช่นึกออก
นะผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ต่างเลย
ใช่ ฉะนั้นการไม่ต่างเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าซ้อมหรืออะไรคือสมมุติว่าผมก็ย้อนกลับมาดูอีก คือเราจะศึกษาแต่คนที่เราชอบหมายถึงว่าแบบเราดูอัลเบิร์ตคอลลินดูอะไรพวกเนี้ยอย่างประวัติมันก็คือแบบขับรถบรรทุก ส่งน้ำแข็งอะไรเงี้ยเอ้าไอ้เหี้ยพวกนี้มันเอาเวลาที่ไหนซ้อมอ่ะถ้าถามว่ามึงซ้อมจัดอ่ะ ฉะนั้นดนตรีบลูเนี่ยมันเป็นผมเลยตกผลึกได้พูดถึงณปัจจุบันก็คือดนตรีบลูเนี่ยมันเป็นดนตรีที่
อืม
มึงไม่จำเป็นต้องลากเส้นตรงอ่ะ มึงเบี้ยวก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์มึงมึงต้องหาสไตล์แล้วก็พยายามผลักความเบี้ยวของมึงอ่ะออกมาให้สุด
อืม
เหมือนเราเลิกเล่นกีตาร์ใหม่ๆเนี่ย
อืมอืม
เราไม่ได้เราเขย่าสายไม่ได้แบบนิ่งพอที่จะแบบวิ่งให้มันเท่ากันหรือว่าเราเบนโน้ตได้ตรงไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ว่าการจับ
อืม
การ จับวางว่าคุณเบี้ยวแบบเนี้ยแล้วโทนจะเป็นแบบไหนมันถึงจะสอดคล้องกับความเบี้ยวของคุณน่ะ มันคือการหาตัวเองอ่ะมันคือลักษณะนั้น
อืมอืม อืม
ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวการหาตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการซ้อม แต่มันต้องอยู่กับตัวเองมันต้องมีความเข้าใจก่อนแล้วก็อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนเราฟังไม่อย่างนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราฟังจิมมี่วอนก็ห่วยดิ เคยฟังจิมมี่วอนใช่ไหมพี่สตีวีเรนอ่ะตุติ้วติ้วตุติ้งตุงติ้งตุงติ้งตุงติ้งอย่างนี้ก็ห่วยดิมันไม่ได้แบบ
อืม ครับ
pentatonic อย่างนี้ก็ห่วยใช่ไหม มันไม่ใช่ไงแล้วทำไมถึงแบบเฮ้ยทำไมคนมันดูสมัยก่อนผมดูจิมมี่วอนอ่ะแรกๆอ่ะรู้จักสตีวีเรนแล้วก็รู้จักจิมมี่วอนจากไอ้ที่เขาเล่นลำลึกอ่ะ
อืม
แล้วเขาเล่นแล้วเขาเล่นแบบ
ครับ
Texas Fuzz ผมไม่ยังคิดเลยไอ้เหี้ยเหมือนเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยว่ะหรือว่าแบบพอเล่นกีตาร์ได้แล้วพอน้องตายแล้วก็มาลำลึกประมาณแบบเล่นเพลงน้องหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนึกออกมา อะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะแต่ผมไปดูเอ้าไอ้เหี้ยมันเล่นมาก่อนอีก
อืม
<laughs> มันอยู่ในวงอะไรมาตั้งเยอะแยะไปหมด
เออ
Thunderbird อะไรของมันแบบเยอะแยะไปหมด แล้วมันก็จะมีสไตล์แบบนี้อ๋อพอเราไปฟังแล้วเราก็ฟังไปฟังแบบ Lightnin' Hopkins อ๋อเหี้ยมันอ๋อมันเป็นเท็กซัสแบบนี้มันคือแบบเก่าแบบนี้มาแล้ว ซี modern กลายเป็นว่าถามว่าตอนนี้แบบ เผลอๆผมจะแบบชอบฟังจิมมี่วอนมากกว่าสตีวีเรย์อีกอะไรเงี้ยเพราะสตีวีเรย์มันเดิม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 ตลอดอะไรเงี้ยกลายว่าเฮ้ยฟังจิมมี่วอนแล้วมันแบบมันมีการใช้
อืม ครับ
pick ใช้นิ้วใช้หาใช้ capo อะไรเงี้ยผสมผสานแปลกๆอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
นั่นก็คือว่าทำไมถึง คนที่เราเล่นบ้านเราที่เล่นกันมันเหมือนกันหมดเพราะว่ามัน mindset มันเหมือนกันหมดไง เขาคิดกันแบบ
อืม
ในแบบที่ ประเทศกำลังพัฒนา
อืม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 
<laughs> ใช่ก็เหมือนที่เราคุยกันนะคือประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่ยังไม่พัฒนามันไม่ใช่ว่ามีรถไฟฟ้าทุกที่ มันคืออยู่ที่คนพัฒนาไม่พัฒนาอยู่ที่คนใช่
ครับ อืม
ใช่นั่นแหละ แต่ก็มีเรื่องให้โต้ตลอดใช่ใช่
ก็ดีจังถือว่ามี คือคุณโยนประเด็นมาอย่างเงี้ยคือ
ใช่ใช่
เราอธิบายได้อย่างเงี้ยผมว่าคนก็มาหา
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะว่าเราเวลาเราตอบโต้เราตอบโต้ด้วยวิดีโอตลอดไง
ก็ดีจัง
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือสดมันเห็นภาพคือพวกนั้นน่ะถ้าถามเขาถามที่เขาถามว่าเพิ่งรู้ฝึกบลูแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ได้ฝึกกับ metronome ถ้าอย่างนั้นคุณต้องฝึกดีดเปิด metronome แล้วก็ฝึกบลูให้ผมดูหน่อยสิถูกป่ะ แล้วบอกว่าเนี่ยมันทำแบบนี้นี่คือบลู
เออเออ
นึกออกป่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่มันคือการพิมพ์ฉะนั้นการพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นในนี่อยู่แล้วมันเป็นแค่การซุบซิบอ่ะมันแค่
เออ
gossip อยู่แล้วไง มัน
ครับ
ไม่ได้เห็นภาพอ่ะมันก็แค่คุยไปแล้วก็แค่ว่าทุกคนที่มีความเชื่อแบบนี้ก็คือมานินทากันแค่นั้นเอง มันไม่ได้เกิดอะไรใหม่ๆ
เออ
อย่างหลักการง่ายๆเนี่ยสมมุติว่าผมเป็นคนผมอยากฝึกภาษาอังกฤษเนี่ย แต่ละคนพูดภาษาอังกฤษมาผมฟังสำเนียงโอเคก็ประมาณนึงแต่มีคนหนึ่งโอ้โหภาษาอังกฤษสำเนียงเก่งมากเลย ทั้งๆที่แบบเขาเป็นคนแบบไม่ใช่ฝรั่งอ่ะอย่างเงี้ยด้วยผมก็แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาฝึกแบบเนี้ย
อืม
เขาฝึกแบบเนี้ย เขาอาจจะแบบอย่างเช่นอ่ะฟังภาษาอังกฤษต้องทำอะไรต้องทำ
อืม
grammar ตามเนี้ยนี่แต่เขาบอกเขาไม่ทำเลย grammar แม่งไร้สาระแต่เขาพูดแบบชัดกว่าทุกคนเลยเงี้ย ผมก็ต้องอยากรู้แล้วเฮ้ยฝึกไงวะ นึกออกป่ะเออแล้ว
ใช่
ผมจะฝึกตามหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะนึกออกป่ะแต่ผมก็ต้องอยากรู้เฮ้ยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีความฉุกคิดตรงนี้เลยทั้งนั้นความเขาเรียกว่ามัน
อืม อืมอืม
conservative จัดอ่ะ ใช่มันเป็นลักษณะนั้นแล้วมันก็แบบ
อืม
ทุกอย่างมันต้องเหมือนกูเหมือนในความคิดหมดคือเหมือนถึงว่าทุกอย่างต้องเหมือนหมดถ้าเกิดแปลกไปจากที่เห็นคือขาวก็ดำอ่ะนึกออกว่าคือแม่งต้องมีขาวแล้วก็ดำเท่านั้นไม่มีเทาอ่ะ พวกนี้เป็น conservative จริงๆมันก็เหมือนความคิดพวกนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องดนตรีหรอกมันคือ
อืม
mindset หลักอ่ะ ฉะนั้นเขาก็ยึดติดแล้วเวลาคนพวกนี้พอเวลามันในความเป็นจริงมันไม่ได้มีขาวกับดำเนี่ยเอ้ยใช่ไหมมันมีเทาแต่เห็นปุ๊บแล้วคนอ่ะเวลาเขามองปุ๊บมันก็จะตัดสินว่าขาวหรือดำไงเขาจะไม่มองว่ามันคือเทาหรือมันคือสีอื่นหรืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอมันขัดแย้งกับความรู้สึกเขามากๆอย่างเช่น
อืม
สีเนี่ยมันเป็นสีเทา ไม่ได้แต่ใจบอกไม่ได้มันต้องมีขาวกับดำ ฉะนั้นสิ่งที่เขาสบายออกก็คืออะไรเขาจะไปบอกเพื่อนเขาไอเนี่ยมันสีขาวนะเว้ย
อืม
ไอเนี่ยมันสีดำนะเว้ยไม่ใช่สีเทาเพื่อนที่เขาอยากบอกว่าใช่ใช่ใช่สีดำจริงๆด้วยสีดำจริงด้วยครับใช่สีดำจริงๆด้วยครับสีดำจริง
พวกแล้วหาพวก หาพวก
ทั้งที่มันคือสีเทาอ่ะ นึกออกว่าเออ
เออ
สิ่งที่เขาจะแบบปลอบประโลมใจเขาได้ก็คือ เฮ้ยแม่งคือสีดำใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนสีดำใช่ไหมเพื่อนไอ้นี่บอกว่าสีเทามึงไปมึงไปไอ้นี่หามาคนที่พูดสีดำมาหาเขียนสีดำเหมือนกูแค่นั้นเองแค่นั้นเองคือมันแค่นั้นคือสิ่งที่เขาพิมพ์มามันเป็นแค่แบบ
เออเออ
คือตอกย้ำความคับแคบอะ <laughs> นึกออกว่าความ อ่อนในการเชิงความคิดอะมันเนี่ยมันคือมันก็แบบนี้อะ <laughs> แค่นั้นเอง
ก็ในโพสต์เขาคนที่มาคอมเมนต์ผมว่าก็ประมาณเดียวกันนะอาจารย์ ทั้งหมดเลยอะ
เพราะว่าคอมเมนต์ไม่มีตรรกะใดๆเลย ไม่มีตรรกะอะไรเลยไม่มีตรรกะใดๆในการถกเถียงเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลย ใช่ใช่ใช่แค่แบบความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียวเลยผมก็ไปนั่งอ่าน
ใช่แล้วก็แค่มาใช่แค่มาทุกคนมาบอกเหมือนแค่ทุกคนมาพูดเหมือนกันว่านี่ใช่ครับนี่คือสีดำไม่ใช่สีเทาแค่นั้นเอง
เออ
แค่นั้นเอง
เออ
ก็แค่นั้นมันไม่ได้ประโยชน์คือประโยชน์ก็คือมันทำให้มีประเด็นทำให้คนเห็นทำให้คนแม่งมองเห็นสีดำแล้วก็แบบไอ้มองเห็นสีเทาแล้วแบบเฮ้ยเฮียกูคิดว่ามันมีเป็นสีเทาอ่ะกูคิดคนเดียวใช่ไหมวะเนี่ยพอเห็นผมบอกว่าเนี่ยสีเทาอ๋อเฮียไอ้เฮียนี่มันก็เห็นเหมือนกูนี่หว่าสีเทาเฮ้ยงั้นกูก็ไปรวมแก๊งกันอะไรเงี้ยเป็นสีเทาเหมือนกันอะไรประมาณอย่างนั้น
เออเออ เออ
รับชมจนจบนะครับผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผมจะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ